เจ้าหูขาว ขันแล้ว นี่ครับ ไก่หนุ่มวัยหกเดือน ตัวที่สองครับ รุ่นเดียวครับนี่ ขันแล้ว ตัวนี้เป็นแข้งขนครับ วัยหกเดือนวัยหกเดือน ตัวที่สาม หกเดือนขันแล้ว เสียงเจ้านี่ครับ ขันแล้ว มีพ่อไก่ นี่ครับ พ่อไก่ จอมมด สองปีแล้วตัวนี้ สองปี เจ้ากุด ขันแล้วกุด จิ๋วขัน จิ๋ว ขันแล้ว ตัวนี้ครับ นี่ครับฟักไข่